ผมจะไปหย่ากับเมียที่อำเภอ ผมมันมากๆในกาม ผมมีเมียอยู่แล้ว แต่ไปบอกชู้ว่าไม่มีเมีย
มีอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรที่รักคือน้องสาวผมมาน่ะเดี๋ยวคุณช่วยเราอยู่บนรถนะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ที่รักผมรักคุณนะแล้ว ผมค่อยกลับมาอธิบายคุณฟังนะ
ค่ะ
อ้าวที่รัก นี่ คุณไปซื้ออะไรมาครับมาผมช่วยถือ
คุณมาคนเดียวเหรอคะ
อ้าว นี่ ผมก็มาคนเดียวสิครับ คุณเห็นผมมาหลายคนเหรอ คุณได้ถามแปลกๆนะ
คุณนั่นแหละทำตัวแปลกๆนะ
นี่คุณ คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของนายไปไกลๆ
คุณ แต่นี่มันรถผมนะ
แล้ววันนี้คุณไม่ทำงานเหรอคะ
อ๋อ คือผมมาแวะซื้อของให้ลูกไง
นี่เขามีลูกมีเมียแล้วเหรอ
เขามีลูกมีเมียมีครอบครัว มันก็ดีแล้วไง
นี่ ถ้าเกิดว่านายคบแฟนมาสี่ปี แล้วนายเพิ่งรู้ว่าแฟนนายเนี่ย มีลูกมีเมียแล้วเนี่ย มันจะดีอยู่ไหม
ผมเสียใจด้วยนะครับ ที่คุณเจอผู้ชายเร็วๆแบบนั้น แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาคงได้รับผลกรรมที่เขาทำเองแหละ
ใช่ เขาต้องได้รับผลกรรมที่เขาทำไว้
เดี๋ยวก่อนคุณ ใจเย็นๆก่อนคุณจะรีบไปไหนเนี่ย
ใช่ ฉันต้องใจเย็น แก้แค้น
อะไรนะ
ก็แก้แค้นไง ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันต้องได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับฉัน สะสม นี่ ถอดชุดกันเปื้อนมาให้ฉัน เร็วสิ
คุณจะเอาผ้ากันเปื้อนไปทำไมคะ ฉันยังต้องรีบไปรับออเดอร์นะคะ
อ่ะนี่ รับไป แล้วจะไปไหนก็ไป วันนี้ฉันจะทำงานแทนเธอเอง
นี่คุณบ้าหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ได้บ้า จะเอาไม่เอา
เอาค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปสิ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ซี นี่คุณมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
คุณรู้จักกันเหรอคะ
เปล่าจะลูกปลา พี่แค่จำผิดคนอะ
ไม่ผิดหรอกค่ะ จำฉันไม่ได้จริงๆหรอคะ
สรุปรู้จักกันไหมคะ
คืองี้นะคะ ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ ส่วนคุณพีเนี่ย เขาก็มาที่นี่บ่อยมาก ก็เลยจำฉันได้ค่ะ
อ๋อ ใช่จ้ะใช่
จะสั่งเลยไหมคะ
งั้นเอาเย็นตาโฟสองถ้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกปลา พี่ว่าเรากลับกันเถอะพี่ไม่หิวแล้ว
ก็ฉันหิวนี่คะ เป็นอะไรไหมคะ ทำไมพี่ดูแปลก
ไม่เป็นไรจ้ะ
มาแล้วค่ะ
เอ้ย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 ร้อน นี่ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
อุ๊ย ขอโทษนะคะพอดีฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันล้างให้นะคะ ดีขึ้นไหมคะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ๆ ใช่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอ๊ย โอ๊ยร้อนร้อนร้อน นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
อุ๊ย ขอโทษ ฉันสาดผิด หายร้อนไหมคะ
หายบ้าอะไรอ่ะเย็นตาโฟโดนตัว แต่คุณเอาน้ำมาสาดหน้าทำไมเนี่ย
ฉันไม่เอาทั้งแก้วสาดใส่หน้าแกก็ดีแค่ไหนละ
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
เจอแบบเนี้ย ไม่บ้าก็แปลกแล้ว
พูดอะไรเนี่ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
ยังจะมาตอแหลอีกนะ
ใช่ แกนี่มันเลวยิ่งกว่าสัตว์นรกอีก
อย่าบอกนะว่า พวกคุณสองคน
ใช่
ใช่ กูสองคนรู้ความจริงหมดแล้ว
กูสองคนรู้ความจริงหมดแล้ว
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ บังเอิญจังเลยนะคะ
สามีฉันเขาชอบกระเป๋าแบบนี้ค่ะ
จริงเหรอคะ แฟนฉันเนี่ยเขาก็ชอบแบบนี้เหมือนกันค่ะ
บังเอิญจังเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันให้คุณ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
เอ่อถ้างั้น คุณช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะพอดีจะถ่ายส่งให้แฟนนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้แฟนคุณเหรอคะ
ใช่ค่ะเออ ขอรับสายแป๊บนึงนะคะ ค่ะพี่พี ใกล้เสร็จแล้วค่ะ วันนี้หนูมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันค่ะเดี๋ยวจะรีบไป เออคุณคะ เดี๋ยว ฉันขอตัวก่อนนะคะพอดีฉันรีบไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไอ้เลว ไหนแกบอกว่าแกไม่มีเมียไง
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ แกกล้าจะมาหลอกคนอย่างฉันเหรอ ไอ้ชั่ว
ผู้ชายมักมากไม่รู้จักพออย่างแกเนี่ย ไม่มีวันได้ดีหรอก
มันไม่ได้ดีหรอก นอกจากนั้นถ้าพ่อฉันรู้เรื่องศพมันไม่สวยแน่
ลูกลูกปลา ลูกปลา ผมขอร้องล่ะ ให้ผมทำอะไรผมก็ยอมนะแต่อย่าบอกเสียไก่ ผมยังไม่อยากตาย นะลูกปลา
ได้
ไม่ได้นะ จะปล่อยมันไปแบบนี้ไม่ได้
เธอไม่ต้องห่วงหรอก แกต้องไปเซ็นใบหย่ากับฉันที่อำเภอ
ได้จ้ะให้ผมทำอะไรผมยอมทำหมดเลย ขอแค่อย่าบอกเสียไก่ ผมยอมทุกอย่างเลยผมยังไม่อยากตาย
ดี
ผมจะไปหย่ากับเมียที่อำเภอ ผมมันมากๆในกาม ผมมีเมียอยู่แล้ว แต่ไปบอกชู้ว่าไม่มีเมีย ผมมันสารเลว ผมจะไปหย่ากับเมียที่อำเภอ ผมมันมากๆในกาม ผมมีเมียอยู่แล้ว แต่ผมบอกชู้ว่าไม่มีเมีย ผมจะไปหย่ากับเมียที่อำเภอ ผมมันมากๆไม่รู้จักพอ ผมมีเมียอยู่แล้ว แต่ไปบอกชู้ว่าไม่มีเมีย ผมมันสารเลว